แฟนพี่เมย์เป็นเจ้าของ MU อ่ะ
กล้านะ
ลิขสิทธิ์300 ล้านนะ
เออเจ้าของ MU อะไรนะคะ จะมาตูบ แบบนี้ตูบแรงหัวโขกผืนไปเลย
หัวโนแล้วนะอย่าหม่องเลยนะนั่นน่ะ
จริง ตอนแรกว่าจะไม่เดินลงหลังเวทีนะคะ ตอนแรกว่าจะเอาหัวทิ่มลงไปข้างหน้าเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้วเออไหนๆก็ตุบแล้วก็ไปเลยสิคะ แฟนเมย์เป็นเจ้าของเหมืองแร่ที่สาวแอป
อิ่มละ
ไม่พ้น
เจอเฟซแฟนพี่เมย์แล้วหนึ่ง
เกินไปคนเราอ่ะบางทีอ่ะ เกินไป
ตรงไปเลย
เขาบอกว่ามีคนเห็นมีคนรู้ด้วยอ่ะ
ใช่ปะ
ว่าแฟนชื่ออาร์มค่ะเบน ไม่รู้
พี่เมย์โป๊ะแล้วโป๊ะแล้วเอาแล้ว
เปิดสาธารณะไอจีผู้เมลินดาโอน30
ไม่มีวันความรักกันไม่ได้หรอกกระเทย บอกมามีคนบอกว่าอ้าวคิดว่าพี่ข้าวปุ้นคือแฟนเมย์ตลอด ใคร
แฟนชื่ออาร์มขับเบนซ์อุ้ยรู้จริง
ใครวะดูแล้วเธอบอกเลยว่าแฟนเมย์พูดได้สี่ภาษาเหรอ
จริงเหรอ
ไม่ ก็คือกระเทยไงหง ไปเรื่อยอ่ะ
กระเทยแปลว่า
เออ ตลกอ่ะ
จริงไหมเนี่ยไม่จริงเหรอ
ไม่จริงมีพูดภาษาไทยกับภาษาอังกฤษใช่ไหม
อยากเห็นแล้วเนี่ยเมย์โชว์หน้าเลย จริงๆ
โชว์หน้าโชว์หน้า
คาย
ผมอยากเห็นแล้วโชว์หน้าดิ
เออพี่เมย์
ใจหัว
เร็ว
เดี๋ยวก็เจอแหละเดี๋ยวจะไปเล่นเดี๋ยวไปเล่น
บอกแค่เห็นเส้นผมก็ได้มาไม่ใช่เปิดตัวมาแล้วเป็นพี่ข้าวปุ้นจริงๆนะมึง
ไม่ใช่ ฉันลง story ฉัน tag อยู่นางก็บอกอยู่เนี่ยใครมา follow เต็มไปหมดเลย
ชอบ
สวยอะเนาะ
เห็นหน้า